สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดคอลัมน์ชกไม่มีมุมเพราะโมโหร้ายกลายเป็นคดีฆ่าน้องชมพู่เมื่อตำรวจเปิดตัวผู้ต้องหาอย่างเป็นทางการผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าทำให้น้องชมพู่ถึงแก่ความตายก็คือลุงพลหรือนายไชย์พล วิภารายละเอียดเบื้องหน้าเบื้องหลังจึงเริ่มเผยออกมามากขึ้นบทสรุปที่ตำรวจเชื่อว่าเด็กน้อยวัยสามขวบตกเป็นเหยื่อการฆ่าก็เพราะอารมณ์โมโหร้ายโดยทีแรกก็พลั้งมืออย่างไม่ตั้งใจสุดท้ายกลายเป็นต้องปิดปากและต้องอำพรางศพดูง่ายๆนักข่าวยังเคยโดนทำร้ายเป็นกรณีตัวอย่างที่บ่งบอกภาวะอารมณ์คดีนี้นับเป็นคดีที่ใช้เวลาสืบสวนสอบสวนยาวนานปีกว่าๆแต่ก็มาถึงจุดที่สามารถรวบรวมหลักฐานชี้ตัวผู้ที่กระทำผิดได้เหตุหนึ่งที่ใช้เวลายาวนานเพราะต้องใช้กระบวนการตรวจสอบพยานหลักฐานด้วยวิทยาการชั้นสูงแต่เมื่อเป็นหลักฐานในทางนิติวิทยาศาสตร์ก็น่าจะมีน้ำหนักมากพอให้ศาลพิจารณาตัดสินได้ไม่ว่าจะเป็นเส้นผมของคนใกล้ชิดที่ไปตกอยู่บริเวณพบศพไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนที่มาจากศพเด็กที่ไปตกอยู่ในรถของผู้ต้องหาเป็นการใช้กระบวนการไฮเทคตรวจพิสูจน์จนบ่งชี้ผู้ที่อยู่ในข่ายกระทำความผิดชัดเจนแม้จะไม่มีพยานบุคคลชัดๆแต่การพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ย่อมน่าเชื่อถือที่สุดคดีนี้เป็นที่สนใจของคนทั่วสังคมมาตลอดเนื่องจากการสืบสวนสอบสวนเริ่มต้นนั้นยากลำบากด้วยเป็นพื้นที่ชนบทห่างไกลไม่มีตัวช่วยทั้งกล้องวงจรปิดการเช็คสัญญาณมือถือแม้ยืดเยื้อประเด็นของคดีเรื่องราวของผู้คนก็เลยแตกประเด็นกลายเป็นเรื่องราวมากมายตั้งแต่หลังเกิดเหตุพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขลงไปดูคดีเองตอนยังเป็นรองผบตรรวมทั้งพลตำรวจตรีนพสินธุ์ พูลสวัสดิ์มือสืบสวนไฮเทคและทีมทำงานตำรวจท้องที่มุกดาหารความจริงลุงพลตกอยู่ในสายตาตั้งแต่เริ่มเพราะพิรุธมากมายรู้ก่อนใครพูดก่อนใครว่าน้องชมพู่หายตัวครั้นตำรวจสอบปากคำว่าทำไมรู้เร็วก็ให้การว่าป้าแตนโทรมาบอกแต่สุดท้ายตำรวจตรวจสอบได้ว่าลุงพลขายมือถือไปก่อนแล้วก่อนเอาซิมไปใส่ในเครื่องของเมียเป็นการใช้สองซิมในเครื่องเดียวกันแล้วเมียจะโทรมาบอกเรื่องเด็กหายไปได้อย่างไรแต่ด้วยสไตล์การทำงานแบบสุขุมใช้พยานหลักฐานรองรับหนักแน่นทำให้ไม่รีบร้อนจับกุมไม่หิ้วไม่อุ้มไปเค้นตอนที่พลตำรวจเอกสุวัฒน์รับตำแหน่งผบตรใหม่ๆเปิดแถลงความคืบหน้าอย่างเป็นขั้นเป็นตอนสรุปให้เห็นภาพเบื้องต้นส่วนตัวคนกระทำผิดก็บอกเพียงว่าจะต้องหาพยานหลักฐานเพื่อจับกุมให้ได้จนเมื่อเดือนที่แล้วซึ่งครบรอบหนึ่งปีของคดีพลตำรวจเอกสุวัฒน์ก็ส่งสัญญาณว่าเดือนมิถุนายนได้บทสรุปแน่จนกลายเป็นหมายจับลุงพลคนดังสิ้นสุดการรอคอยมานานบทความจากวงตาวันจากคอลัมน์ชกไม่มีมุมขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ